ที่ให้พักผ่อนดูหนังดูซีรีส์ได้ feeling พักผ่อนแบบเต็มๆ มานอนหลับพักผ่อนดูหนังฟังเพลงรู้สึกได้เลยว่าเป็นพื้นที่ส่วนตัวขนาดใหญ่ โปร่งโล่ง อยู่สบาย มี walk-in closet ที่ใช้งานได้สะดวก จะหยิบจับเสื้อผ้าแต่งหน้าแต่งตัวก็ทำได้แบบง่ายๆ พร้อมเลยที่จะออกบ้านไปแบบ feeling ผู้ดีอังกฤษแล้ว ออกมาเดินเล่นชมสวนหน้าบ้านไหนๆบรรยากาศดีแบบนี้แล้วเนี่ยก็ขอจิบชาตรงนี้สักแป๊บหนึ่งอยู่บ้านจนเต็มอิ่มแล้วก็ไปออกกำลังกายที่คลับเฮาส์ดีกว่า เพราะที่นี่มีสระว่ายน้ำที่บอกเลยว่าบรรยากาศดีมากๆ นอนเล่นพักผ่อนฟังเพลงตรงนี้คือดีต่อใจสุดๆ ห้องเนี้ยคือรักมากนอนแล้วสบายฟิตเนสโครงการครบขนาดเนี้ยจะออกไปข้างนอกทำไมจริงไหมจะหอบงานมานั่งทำคนเดียวหรือเรียกเพื่อนๆมาประชุมที่นี่ก็ทำได้เลย
ถ้า
บ้านแห่งการพักผ่อนสไตล์ modern British ใกล้ทางด่วนบูรพาวิถีและถนนบางนาตราดเพียง เจ็ด นาที ตอบโจทย์การพักผ่อนเหนือระดับแบบนี้ที่บริทาเนีย บางนาเทพารักษ์